กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับท่านดูสิครับมีการสึกหรอพอสมควรครับสำหรับบรมรูปพงษ์ท่านครับ ทั้งเหรียญเลยครับการสึกหรอเยอะพอสมควรนะครับท่านดูสิครับเนี่ย เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ เป็นปีพศอะไร จำนวนการผลิตจะอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน ถ้าเป็นเหรียญที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากแล้วก็ท่านมีอยู่ในมือของท่านนะครับ ท่านมีเฮแน่นอนครับท่านราคาสูงทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญสิบบาทพระเศียรเหล็กไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่ครับท่านตอนนี้ราคาดีทุก ทุกพศเลยนะครับท่าน โดยเฉพาะเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดครับ นั่นแหละ ราคาสูงมากเลยนะครับท่านถ้าท่านมีอยู่นะครับ ลองเข้าไปใน Facebook ครับ แล้วค้นหาดูว่า Facebook นะครับต้องเข้ากลุ่มก่อน กลุ่มต่างๆที่สะสมกลุ่มสะสมเหรียญกลุ่มรับซื้อเหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับท่าน แล้วท่านก็เข้าไปในกลุ่มนั่นแหละ สมัครเข้ากลุ่มกับเขาแล้วทีนี้ท่านจะเห็นเองครับว่าใครจะรับซื้อครับ เขาจะพูดขึ้นมาของเขาเองแหละครับง่ายๆครับเขาจะซื้อปีพศของท่านหรือไม่ท่านค่อยสังเกตดูนะครับท่านเชื่อผมเถอะ อย่าไปใน YouTube เลยครับ YouTube ไม่มีใครซื้อหรอกครับ อย่างผมอย่างนี้ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะเนี่ย ผมมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่าน ได้ดูและได้ชม ให้เก็บสะสมเหรียญครับว่าเป็นปีพศไหนที่น่าเก็บสะสมที่สุดเป็นเหรียญแบบไหนที่น่าเก็บสะสมที่สุดนะครับ พี่ๆเพื่อนน้องๆท่านคงเข้าใจนะครับท่านบางคนเขาไม่ดูคลิปหรอกครับ เขาเห็นแค่หน้าปกของ ช่องขึ้นหน้าจอแค่นั้นแหละเขาก็เขียนคอมเมนต์มาเลย จะมารับซื้อเมื่อไหร่ จะรับซื้อยังไงเป็นปีพศอะไรถามผมอีนุนตุนังไปหมดครับท่าน แต่ที่ผม ตลกที่สุดคือทำไมต้องถามว่าเป็นปีพศอะไรครับทั้งๆที่ทุกคลิปผมบอกหมดว่า เป็นปีพศอะไรนะครับท่านไม่ใช่ไม่บอกนะครับ เรามาดูเหรียญนี้ครับ ลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจิปเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านเดี๋ยวครับดูกรอบเฟืองก่อนดีกว่าเนาะ ผ่านกรอบเฟืองมาเฉยเลยผมเนี่ยไม่ดูเลยครับนี่ครับกรอบเฟืองครับ สำหรับกรอบเฟืองเหรียญนี้ครับก็มีการสึกหรอเช่นกันครับท่านเหมือนกับเบื้องหน้าพงท่านเมื่อกี้ครับเหมือนกับด้านหน้านี่ครับ นี่ครับ ดูครับ การสึกหรอนิดๆหน่อยๆนะครับท่านก็เห็น กรอบเฟืองสลับเรียบอย่างชัดเจนอยู่นะครับรอยบุบรอยบี้ตรงกลางไม่มีครับมีแต่ขอบมุม แค่นั้นนะครับแน่นอนนะครับขอบมุมขอบเหลี่ยมวงกลมนี่นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่านพลิกผิดครับท่านนี่ครับด้านหลังครับผมชัดแจ๋วนะครับ ประเทศไทยครับอักษรบิว สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่านสี่ตัวนะครับ สำหรับอักษรเบลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับท่าน สำหรับปีสองห้าสามสองเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่าน บอกตามตรงเลยไม่ได้ติดอยู่อย่างแน่นอนครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามตามลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยล้านเหรียญพอดิบพอดีครับท่าน หนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับเยอะเอาการนะครับท่านหนึ่งร้อยล้านเหรียญเนี่ยไม่ธรรมดานะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ เดี๋ยวครับ ต้องบอก ยู เอ็น ซี ก่อนผมลืมครับรีบไปหน่อยครับท่านขอโทษขออภัยพี่เพื่อนน้องด้วยนะครับ สำหรับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับท่าน หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละสามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ